จะให้ท่านพาชมสวน นะครับ ท่านเป็นเขยบ้านท่าลี่ พื้นเพเขาเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
สุราษฎร์ครับ
เป็นคนสุราษฎร์นะครับ ก็มาเป็นเขยที่นี่ก็มาอยู่ที่นี่ได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจจากชุมชนบ้านบ้านกงนะครับ ให้เป็นนายกก็เป็นคนที่ขับเคลื่อนธนาคารต้นไม้มาด้วยกันกับชุมชนนะครับ หลังนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นบ้านที่อยู่ในบ้านท่าลี่เนาะเป็นบ้านที่ของบ้านท่าลี่นะครับถึงแม้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ของบ้านท่าลี่นะครับดังนั้นก็โอกาสนี้ก็ให้ท่านนายกได้พูดพูดคุยกับพี่น้องเราแล้วก็ระหว่างนี้ก็
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ครบเลยใช่ไหมครบเลยใช่ไหม
ใช่ก็เดินชมสวนไปด้วยนะครับอ่ะเรียนเชิญท่านนายกเลย
ครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ได้ยินว่าทางธกสพาพัฒนา ลูกค้ามาชมสวน แปลงนี้นะครับ เข้าโครงการคาร์บอนเครดิต T-VER เหมือนกันนะครับพื้นที่อยู่ในนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ นะครับต้นไม้อยู่ในนี้ที่ขึ้นทะเบียนอยู่ประมาณ สี่พัน ต้น นะครับ ซึ่งหลักๆของมาตาลีต้นไม้จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็จะเป็นเป็นป่าที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับก็จะสังเกตได้ว่า ด้านในนี้คือมีทุกสัตว์นะครับเข้ามาไม่มีการเอ่อ มากวาดมาอะไรให้มันเป็นธรรมชาติเลยครับเข้ามานี่เท่ากับว่ามันคือป่าจริงๆนะครับในส่วนตรงนี้ก็คือ เราพยายามที่จะสร้างป่า ให้มันเป็นของชุมชนเองนะครับในนี้ก็คือ ก็จะเห็นนะครับว่าต้นไม้ในสวนนี้ติดแท็กติดอะไรหมดทุกอย่างนะครับ ซึ่งแปลงเนี้ยผมซอยซอยเป็นสี่แปลงนะครับแปลงละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ที่ขึ้นคาร์บอนเครดิตนะครับ ก็เดี๋ยวเดินชมเข้าไปข้างในแล้วผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับว่าเป็นวิธีการที่ขึ้นทะเบียนคาร์บอนยังไงนะครับเชิญครับ แปรรูปจากที่นี่หมดเลยค่าเลื่อยประมาณล้านหนึ่งที่ผมแปรรูปอยู่ในนี้แล้วก็ปลูกทดแทนหมดปลูกทดแทนหมดนะครับอันนี้ปลูกก็จะอยู่ประมาณปีห้าห้านะครับก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วที่เป็นต้นไม้ที่ขึ้นมาใหม่ๆตรงนี้ครับ ซึ่งซึ่งผมพยายามที่จะเห็นคุณค่าไหมว่าเออ ที่แม่ปลูกไว้แล้วสามารถที่จะนำมาสร้างบ้านได้อย่างเงี้ยครับ มันไม่ไม่ไม่เป็นค่าใช้จ่ายในการในการเราไปซื้อยาถ้าเกิดว่าเราจะสร้างบ้านไม้หลังหนึ่งครับ ราคาไม้สูงมากนะ
ไม้สองชั้นไม้สามชั้นนั่น
ใช่ ใช่ครับเป็นสามชั้นนะครับซึ่งซึ่ง
เริ่มเริ่มปลูกปีไหนครับพี่
เออ
ไม้เดิม
ป่านี้เดิมจะเป็นแม่จะเริ่มปลูกไว้ก่อนนะครับปลูกแค่ตามรั้ว
ไม้อะไรนะ มันเป็นไม้ไม้อะไรส่วนใหญ่ของเดิม
ตามรั้วจะดูว่า จะเป็นพวกประดู่แล้วก็ยางนายางนายางนานี่แม่จะปลูกตามแนวรั้วนะครับต้นขนาดนี้
เป็นที่นานาหรือว่าเป็นที่ที่ป่า
เป็นที่สวนเป็นที่ป่านะครับจะเห็นว่าตรงแดนนะครับจะเป็นต้นไม้ยางนาเกือบทั้งหมดเลยนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับ
เป็นที่ป่าใช่
แล้วก็ อยู่ในนี้มีทุกสัตว์ผมก็จะเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงเมื่อก่อนไก่งวงเยอะครับอยู่นี่ นะครับเดินเข้าไปข้างในเลยครับมันจะเป็นป่าธรรมชาติ
พาไม่ได้ออกเลย
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้อาหารนะมันโตของมันเองนะครับพวกนะ มันหากินกันเอง
เก็บพวกกระถินนะครับให้แล้วก็ให้ลำช่วงเช้ารอบนึงแค่นั้นแหละครับ แล้วก็มีผักเศษอาหารอะไรพวกนี้จะมาใส่ให้
ไม่มีแบบเลี้ยงปล่อยวะพี่ หมูป่า
ผมจะเลี้ยงผมจะกั้น ผมจะกั้นเป็นสวนอยู่
ครับ
จะใช้อิฐบล็อกนี่แหละครับทำเป็นสวนแล้วก็กั้นแต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้ทำ
ยังไม่ได้ทำใช่ไหมมีแผนอยู่นะ
ครับ ใช่ครับมีแผนไว้อยู่ เนี่ยครับคือ
แล้วอันอยากพูด
เนี่ยไม้ ไม้พวกนี้จะปลูก เมื่อก่อนมันก็จะเป็นยูคาผสมบ้างอะไรเงี้ยก็ตัดแปลงใหม่ปลูกหมดเลย
ครับ
นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ใหม่ละทีนี้ ก็จากที่เห็นว่าเมื่อเราจะทำอ่ะ ต้องดูแปลงก่อน อย่างแปลงเนี้ยเป็นโฉนดโฉนดยี่สิบเอ็ดไร่เป็นแปลงเดียวแต่ผมซอยเป็นสี่แปลงเพื่อเพื่อที่จะการบริหารจัดการมันจะง่ายขึ้น ซึ่งเราจับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาแปลงละหนึ่งพันต้นนะครับ ตอนอื่นก็ถ้าจะขึ้นก็คือต้องจับมุมแปลงก่อนจับ จี พี เอส มุมแปลงจับมุมแปลงเสร็จทีนี้เราก็จะมาไล่ต้นไม้ไล่ตามจำนวนต้นว่าต้นไม้นี่ชื่ออะไรแล้วก็ลำดับลำดับต้นเนี่ยคือลำดับที่เท่าไหร่อย่างต้นนี้ก็คือลำดับที่ห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็จับเส้นรอบบนแล้วก็จดบันทึกไว้แล้วก็จับ จี พี เอส นะครับแล้วก็เอาไปใส่ข้อมูลนะครับข้อมูลเสร็จ แล้วเราก็ต้องทำทำแผนที่แผนที่ต้นไม้ด้วยว่าเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยต้นไม้ต้นลำดับที่เนี่ยอยู่ตรงไหน พอเขาลงมาตรวจปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะลงมาเจาะที่ต้นนั้นได้เลย นะครับ
แล้วแผนที่นี่เราทำเป็นองค์รวมหรือว่า ยังไงครับพี่
แผนที่ต้นไม้คือเป็นแปลงครับ
แปลงกี่แปลง
อย่างแปลงแปลงนี้มีพันต้นเราก็จะไล่ไล่ลำดับ
เลขเลขเลขที่นี้ถึงเลขที่นี้อย่างเงี้ย
ใช่ครับหนึ่งพันต้น
เอาหมายก็ ต้องต้องแบ่งโฉนดใช่ไหมแบ่งซอยโฉนดไปสองสี่แปลงใช่ไหม
ใช่ครับไอ้โฉนดเนี่ยเวลาเรายื่นอ่ะโฉนดเป็นใบเดียวกันเป็นใบเดียวกันเป็นโฉนดแนบไปแต่เวลาเราทำแปลงอ่ะเราทำแปลงสามารถที่ทำแปลงล็อกได้
ต้องไป ว่า อ๋อได้อย่างนั้นผม
เรา mark หนุดมุมปุ๊บมุมนี้ปุ๊บแล้วก็ตำแหน่งนู้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อผม นึกว่าอ้างอิงกับที่ดินด้วย
เออไม่ไม่
ต้องเป็นโฉนดสี่แปลงอะไรเงี้ย
คือโฉนดเราเวลาโฉนดเราแนบไปทั้งโฉนดแต่เวลาเวลาแปลงคาร์บอนอ่ะ
อ่า อ๋อครับ
เราจะแยกออกเป็นสี่แปลงนะครับแยกเป็นสี่แปลงอย่างอย่างอย่างแปลงเนี้ยเป็นสี่แปลงผมจะผมจะทำ
ห้าสี่ยี่สิบ
แปลงละหนึ่งพันต้นเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่นี่ ที่ขึ้นทะเบียนไว้สี่พันต้น
อืม
นะครับ แต่ละแปลงมันก็จะมีหมายเลขของมันอยู่อย่างเนี้ยแปลงที่หนึ่งก็ลำดับที่ห้าห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าตรงนี้เนี่ย พอเวลาเราได้ข้อมูลหมดทุกอย่าง เราก็เอาไปคำนวณในโปรแกรมนะครับในโปรแกรมปุ๊บมันก็จะประมวลผลแล้วก็ออกมาเป็นจำนวนคาร์บอนนะครับแต่การขึ้นวิธีคาร์บอนเนี่ยคือเราสามารถที่จะทำได้สองสามวิธี วิธีแรกก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากถ้าเราเป็นสวนเป็นสวนที่มีแปลงต้นไม้ที่เป็นระเบียบหมายถึงแปลงปลูกใหม่เป็นแถวเงี้ยเป็นแถวไปเป็นแถวไปอ่ะ อันนั้นหนึ่งคือถ้าประมาณสามปีสี่ปีมันจะคำนวณเป็นต้นเลย เราเราเป็นต้นเลยวัดขนาดส่วนสูงไปพร้อมเลย แล้วพวกเนี้ยเวลาเราตั้งฐานข้อมูลตั้งจากศูนย์ปุ๊บเนี่ย ความที่มันเป็นต้นใหญ่อะจำนวนคาร์บอนมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โครงการมันจะอยู่ยี่สิบปีเราจะประเมินปีไหนก็ได้ถ้าเราตั้งฐานข้อมูลแล้วแต่ที่นี่ที่บ้านท่าลี่เราจะใช้แบบสุ่ม คือสุ่มเราก็จะเหมาเลย ว่าต้นไม้ มันจะให้คาร์บอนไอ อยู่ประมาณเก้ากิโลจุดเก้าจุดห้าต่อต้นนะครับซึ่งเราสามารถนับต้นไม้ได้เลยว่ามีกี่ต้นเราก็คำนวณได้เลย
เขาเขากำหนดไว้ไหมว่าหนึ่งหนึ่งไร่ต้องต้องต้องไม่เกินกี่ต้นกี่ต้น
หนึ่งไร่ก็โดยถ้าทำก็คือไม่เกินสี่ร้อยอยู่แล้ว นะครับไม่เกินสี่ร้อยอย่างสองร้อย สามร้อยนี่ก็โอเค
ก็คือก็คือระยะสองสองคูณสองเมตรเลยเนาะครับ
ก็กำลังสวย ใช่ครับใช่ก็คือสองคูณสองแต่ที่นี่
ตอนนี้ก็ได้ เออได้แล้วได้
ทั้งหมดทั้งสาขาที่ธนาคารต้นไม้
ได้ได้มาแล้ว
เราขึ้นทะเบียนไว้เกือบ สองหมื่น ต้น ก็จะได้ประเมินคาร์บอนแล้วก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลตันคาร์บอนต่อปีอันนี้คือเราตั้งฐานข้อมูลอันนี้เข้ามาจะปีที่สามแล้วนะครับปีที่สามก็ที่คุยกันว่าจะ ประเมินอีกรอบหนึ่งแล้วก็สามารถที่ขายได้แต่ว่าอันนี้คือตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากทำให้ให้ชุมชนเห็นว่า ชุมชนสามารถที่จะทำขึ้นคาร์บอนได้ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกบริษัทเอกชนที่เขาสามารถทำได้เพราะว่าการการการลงทุนในเรื่องของการประเมินเนี่ยมันก็สูงนะครับแต่อย่างน้อยเราได้เห็นว่าเออชุมชนเนี่ยสามารถที่จะขายได้แล้วจริงๆนะครับในส่วนนั้นแต่ว่าของที่นี่ก็จะเป็นการเหมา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 เข่งกันเลยเหมาเข่งกันเลยคุณมีต้นไม้เท่าไหร่ก็คูณไปเลย เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะครับจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็แผนก็คือเราก็สามารถที่จะขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วต่อปีได้
เดินเดินด้วยดีกว่าอยู่
ครับเชิญครับ ขวดน้ำปักปักแล้วก็เมื่อก่อนมันยังไม่คุมอย่างนี้เนาะ มันก็จะเป็นเดินง่ายเดินง่ายพอหลังจากสามปีสี่ปีห้าปีผมปล่อยเลยครับ
อืม
ปล่อยให้ ต้นไหนตายก็ตัดทิ้งแล้วก็ปลูกไอ้ต้นไหนตายก็มันก็ลงไปแล้วก็ปลูกขึ้นมาใหม่
มันดูแลกันเอง
มันก็ ส่วนแปลงเนี่ยผมผม ไม่ค่อยได้ดูแลครับไม่เหมือนกับของ ของอาจารย์แขกของอาจารย์แขกก็จะปลูกมีมีวิธีการปลูกแล้วก็ไม่เยอะสลับกันสลับกันแล้วเขาก็ดูแล แต่ผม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 เน้นเน้นให้มันเป็นป่าธรรมชาติจริงๆ ของเขาก็จะเป็นผสมผสานเรื่องทำนาทำเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่มั่ง
แบบแบบเดียวๆก็มีของของของอาจารย์พิชัยเนาะแบบเดี่ยวก็คือยางนาอย่างเดียวของอาจารย์พิชัย
ผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาดู
ยางนาอย่างเดียวใช่
เป็นสิบสิบไร่เลยเหรอ
ใช่ใช่ของอาจารย์พิชัยนั่นก็เยอะยางนาน่าจะประมาณนี้แล้วเนาะของอาจารย์พิชัยเนาะ
โอ้ย แบบนี้แกได้กินเห็ด
เห็ดเยอะ
ก็เห็ดมีมีทุกปี
อืม
เห็ดมีทุกปีเยอะมาก
ครับ
ยางนาสามสิบ
นะ ของอาจารย์พิชัยก็ปีห้าห้าเนาะปลูกพร้อมกันนะเนาะ
ก็ใกล้ๆไล่เกียไล่ไล่กันครับ
เออ
งง
ส่วนมากก็จะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา